ประกันโรคร้ายแรง เบี้ยคงที่มีเงินคืน ยกเว้นเบี้ยประกันปีสุดท้าย แถมได้บริการเมดิก ฟรีจาก เอ ไอ เอ อีกต่างหากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กติ๊ก WealthPublic Money Freedom ค่ะ เรื่องราววันนี้ที่ตุ๊กติ๊กจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง คือเรื่องราวของการซื้อประกันโรคร้ายแรงแบบคุ้มๆ และดีมากๆในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ค่ะ ซึ่งบริษัทให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นเองนะคะ สิทธิพิเศษที่ดีมากมายแบบนี้ คือวันนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อประกันโรคร้ายแรงที่ชื่อว่า ซี ไอ Super Care แบบ ยี่สิบ ปี คุ้มครองจนถึง เก้าสิบเก้า ปี เพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษดังนี้ค่ะ สิทธิพิเศษข้อแรกคือเพื่อนๆจะได้ลดหย่อนเบี้ยประกันปีสุดท้าย คือไม่ต้องจ่ายเลยนะคะสำหรับเบี้ยประกันปีสุดท้าย บริษัทยกเว้นเบี้ยประกันปีสุดท้ายให้เลยค่ะ เพื่อนๆยังได้บริการเมดิกฟรีจาก เอ ไอ เอ อีกต่างหากนะคะ นอกจากนั้นยังถ้าเพื่อนๆเข้ารักษาพยาบาลในเรื่องของโรคร้ายแรงหรือว่าโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้ เพื่อนๆยังได้ค่าชดเชยเพิ่มวันละ หนึ่งพัน บาท และก็มีค่ากรณีที่โชคร้ายเราบอกว่าอ่ะเสียชีวิตจากโควิดยังได้ค่าเขาเรียกว่าทุนประกันอีก ห้าหมื่น บาท นี่คือสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นค่ะ เรามาดูกันต่อว่าสิทธิพิเศษอื่นๆ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กติ๊กจะขยายความให้เพื่อนๆฟังดังนี้สำหรับบริการเมดิกคือบริการทางการแพทย์ส่วนบุคคล ที่เป็นการดูแลเฉพาะบุคคลสำหรับลูกค้า วี ไอ พี ของ เอ ไอ เอ และก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคร้ายแรงต่างๆ ที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการ เขาเรียกว่าดู ศึกษาแล้วก็การรักษา ซึ่งโรคร้ายแรงพวกนี้จะต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษานะคะ บริการเมดิกเป็นบริการที่ให้ลูกค้าดูแลในก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปรักษาพยาบาล วันนี้เพื่อนๆสงสัยว่าจะเป็นโรคร้ายแรงเช่นมะเร็ง สามารถโทรปรึกษาได้เลยว่าเราเป็นลักษณะอาการแบบนี้โรคแบบนี้เราควรจะไปหาหมอที่ไหนที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุด เมื่อหาหมอที่ดีที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ระหว่างการรักษาเรายังได้รับคำปรึกษาต่ออีกว่า วันนี้คุณได้รับการรักษาที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ คือบริการนี้ทางทีมแพทย์ของเมดิกก็จะดูภาพรวมให้อีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบคุณหมอคุณพยาบาลอีกครั้งหนึ่งว่า รักษามาถูกทางหรือยังด้วย หลังจากนั้นการรักษาสิ้นสุดลงต้องมาดูแลต่อที่บ้าน บริการเมดิกยังติดตามไปดูแลต่อที่บ้านให้อีกว่า วันนี้เราดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีหรือยังเหมาะสมดีหรือยัง นี่คือการบริการเมดิกที่มีมูลค่ามากกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งคน ต่อหนึ่งโรคนะคะ ระยะเวลาในการดูแลทั้งหมด สาม เดือน สาม เดือนต่อหนึ่งโรค หรือว่า เก้าสิบ วัน นี่คือการบริการที่เลิศที่สุดสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอ ก่อนหน้านี้สำหรับลูกค้าที่เป็น วี ไอ พี เท่านั้นถึงจะได้บริการเมดิก วี ไอ พี ของ เอ ไอ เอ คือคุณจะต้องมีเบี้ยประกันจ่ายเข้าไปที่บริษัทอย่างน้อยปีละ สองแสนห้าหมื่น บาท หรือว่ามีทุนประกันกับโรคร้ายแรงแบบนี้อย่างน้อย สาม ล้านบาทขึ้นไป หรือว่าเพื่อนๆจะต้องมีทุนประกัน กับบริษัท เอ ไอ เอ สิบ ล้านบาทขึ้นไปถึงจะได้การบริการรักษาและก็ดูแลแบบนี้นะคะ การที่เราจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เพื่อนๆคนไหนกำลังมองหา ดูแลสุขภาพแล้วก็อยากจะซื้อประกันโรคร้ายแรงติดไว้ ตุ๊กติ๊กว่านี่เป็นตัวเลือกที่ดีมากที่สุดตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆลองศึกษาข้อมูลดู แล้วก็สอบถามตุ๊กติ๊กหรือว่าตัวแทนใกล้บ้านของเพื่อนๆได้เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อว่าวันนี้ตุ๊กติ๊กยกตัวอย่างให้ดูคือผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ปี ที่ซื้อทุนประกันโรคร้ายแรงที่ สองแสน บาทต่อปีค่ะ ทุนประกันที่คุ้มครองเราเนี่ย เราซื้อ สองแสน บาท ตั้งแต่ตอนนี้เราซื้อไว้ อีก ยี่สิบ ปี หมายถึงว่าเราซื้อ ยี่สิบ ปีคุ้มครองไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยนะคะ โดยที่เราจ่ายเบี้ยประกันแบบคงที่และก็มีเงินคืนให้อีกต่างหากค่ะ ตุ๊กติ๊กเขียนไทม์ไลน์ให้ดูแบบนี้ นี่เป็นไทม์ไลน์ ที่ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น คือวันนี้ถ้าเราอายุ สามสิบห้า ปี ส่งไปทั้งหมด ยี่สิบ ปีก็คืออายุ ห้าสิบสี่ ปี ถ้าส่งไปโดยเป็นปกติเลยจะส่งไปส่งเงินไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทนะคะ ส่งไปจนถึง ห้าสิบสี่ ปี แต่ว่าอย่าลืมว่าสิทธิพิเศษคือ บริษัทลดเบี้ยประกันปีสุดท้ายให้สำหรับลูกค้าในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ ลดให้ไปเลย หนึ่ง ปี เพื่อนๆก็ซื้อประกันเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น แต่คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี สิทธิพิเศษอื่นๆก็ยังได้เหมือนเดิม อ่ะ ตุ๊กติ๊กยกตัวอย่างวันนี้ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าฉันแข็งแรงดี ไม่เป็นแน่นอนโรคร้ายแรงเนี่ย ฉันอยากได้เงินคืนตอนอายุ แปดสิบ ปี เพื่อนๆจะได้เงินคืนทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กว่าบาท แต่ไม่มั่นใจ ฉันบอกเพื่อนๆบอกว่าฉันไม่มั่นใจอ่ะ ฉันอยากจะเอาไว้ให้ชัวร์ๆดีกว่า ถ้าฉันเอาคืนตอนอายุ แปดสิบห้า ปีได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อายุ แปดสิบห้า ปีเพื่อนๆจะเอาคืน นำเงินมาใช้ก็จะได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทโดยประมาณนะคะ นี่คือความคุ้มค่าของเพื่อน เพื่อนๆอย่าลืม จ่ายไปแค่แสนสี่ ยังไงก็คุ้มค่ะ วันนี้ซื้อไว้ ยิ่งเราอายุน้อยซื้อไว้เนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าฉันแข็งแรงดีเลย อยู่จนถึงร้อยปี ยังหนุ่มอยู่เลย ฉันก็ได้เงินคืนแน่นอนค่ะ ครบ สองแสน บาทตามทุนประกันเลยนะคะ นี่คือความดีงามของประกันโรคร้ายแรงที่เรียกว่า ซี ไอ Super Care ของ เอ ไอ เอ ค่ะ อ่ะ ตุ๊กติ๊กจะให้ดูเพิ่มเติมในส่วนของการเบิกเคลมนิดนึงค่ะ การเบิกเคลมวันนี้เราซื้อไว้ที่ทุนประกัน สองแสน บาท อ่ะ เราจ่ายเบี้ยเข้าไป เจ็ดพัน กว่าบาทใช่ไหมคะ เราซื้อทุนประกันไว้ สองแสน บาท บริษัทบอกว่าฉันจะจ่ายให้คุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากคุณตรวจพบหรือว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน ก็เท่าไหร่คะเพื่อนๆ คิดไปพร้อมๆกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน ก็เท่ากับ สี่หมื่น บาท วันนี้บริษัทจะจ่ายเงินก้อนให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าเอาไปรักษาตัว เป็นค่ารักษาพยาบาล สี่หมื่น บาท ให้เงิน ให้เงินสดเพื่อนๆมา สี่หมื่น บาท แล้วหลังจากนั้นอีก หนึ่งแสนหกหมื่น บาท จะจ่ายตอนที่เป็นระยะรุนแรง หรือว่าเสียชีวิต แต่ถ้าบางทีสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นแค่ระยะต้นแล้วรักษาหาย ความคุ้มครองนี้ก็ยังคงอยู่ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อไปนะคะ อ่า อยู่ที่ว่าเราเบิกใช้แบบไหนค่ะ นี่คือการเบิกเคลมในแบบของ เอ ไอ เอ ซี ไอ Super Care ที่ตุ๊กติ๊กสรุปให้ฟังในแบบนี้คร่าวๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรอย่างไร สามารถสอบถามตัวแทนใกล้บ้านของเพื่อนๆ ตัวแทนที่เพื่อนๆรักชอบพอกันสามารถสอบถามเขาได้ตลอดเวลา หรือว่าไม่มีใครให้คำปรึกษา สามารถสอบถามตุ๊กติ๊กได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นอีเมลเบอร์โทร Line ไอ ดี สามารถสอบถามตุ๊กติ๊กได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้มีช่องทางการติดต่อตุ๊กติ๊กครบพร้อมนะคะ และสุดท้ายฝากขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสาร อัปเดตในคลิปที่ตุ๊กติ๊กจะเอาลงในถัดๆไป เพื่อให้เป็นประโยชน์ทั้งด้านการออกแบบแผนการเงิน ออกแบบการประกัน ออกแบบสุขภาพของเพื่อนๆ ในรูปแบบของเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆครบพร้อมในชีวิตนี้มีความสุขทั้งเงินกายใจตลอดไปตลอดกาลนานเลย ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุข สิ่งสิ่งใดที่ตุ๊กติ๊กทำผิดพลาดไปพูดผิดพลาดไปประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปกับตุ๊กติ๊ก WealthPublic Money Freedom ขอบคุณและสวัสดีค่ะ